หืม ปลาน้อย โอ้ น้ำบ่เลิกปานใดเด้อนี่ช่วงนี้ มักคัก ลาวบ่ใคร่ตกปลาจั่งซี้ ลาวไปตกปลาธรรมชาติ
อ๋อ ครับ เพิ่นตกปลาธรรมชาติ
เพิ่นเป็นนักตกปลา ทีมชาติพู้นเดะ แต่บ่ได้ตกเบ็ดแบบปลาแบบเฮาบ้านเฮานะ ตกปลาอิหยังเนาะเขาเอิ้น พายแหม
ออกเรือไป
แม่น
เป็นตาม่วน
ม่วน ไปตก ไปสวีเดน ไปฮอลแลนด์ ไปหยังจั่งซี้นะ เขาเจ้าตกแบบไปเป็นอาทิตย์เลยนะ ส่วนมากเขาเจ้าตกแบบยื้อยื้อยื้อ บ่ได้ตกถิ่มไว้จั่งซี้แหม ล่อยื้อยื้อ What fish you think?
I don't know because I don't know this fish.
How is heavy? พอ 3 โลบ่
That is big.
Big?
Of course. Very big, like you.